ไขข้อสงสัยลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ไปลงทะเบียนได้ที่ไหนบ้าง วันนี้มีข้อมูลมาฝากค่ะสำหรับใครที่คอมเมนต์สอบถามไว้นะคะ รอลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ ปี 68 ปีนี้เนี่ยจะไปลงทะเบียนได้ที่ไหนบ้าง วันนี้เกดมีข้อมูลคร่าวๆมาฝากนะคะ ทุกคนใครที่รอลงทะเบียนบัตรคนจนอยู่คอมเมนต์ว่ารอไว้หน่อยนะคะ ซึ่งมาตรการต่างๆ ที่ทางภาครัฐออกมาให้ทุกคนได้รับเงินในตอนนี้นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเงินหมื่นในเฟส2เนี่ยเตรียมที่จะโอนเงินกันแล้วค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่จะได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้ด้วยส่วนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะเขาก็ตั้งเป้าการลงทะเบียนไว้ประมาณ 25 ล้านคนนะคะ เป็นคนเก่าที่ใช้สิทธิ์อยู่ในตอนนี้นะคะจำนวน 14.5 ล้านคน แล้วก็คนใหม่นะคะ ในกลุ่มที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์เลยหรือว่าไม่ผ่านการคัดกรองในการลงทะเบียนครั้งที่ผ่านมานะคะ ก็จะได้กลับมาลงทะเบียนใหม่ในอีกประมาณ 10 ล้านคนนั่นเอง คนที่ใช้สิทธิ์อยู่ตอนนี้นะคะ สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่ต้องไปดำเนินการลงทะเบียนอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าทางภาครัฐเนี่ยจะเอาข้อมูลของเรานะคะ ไปตรวจสอบ โดยอัตโนมัติเลยนะคะ ส่วนจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ยก็จะเป็นไปตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์ในรอบใหม่เท่านั้นเองนะคะ ก็อาจจะมีการออกเงื่อนไขใหม่นะคะ เกณฑ์ใหม่ที่รัดกุมมากยิ่งขึ้น และการลงทะเบียนค่ะ ก็อาจจะเป็นการลงทะเบียนแบบออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ลองไปเช็คในมือถือกันดู ใครมีอยู่แล้วนะคะ เก็บไว้อย่าเพิ่งลบทิ้ง ส่วนใครที่เคยมีนะคะ ลบทิ้งไปแล้วนะคะ แนะนำให้ดาวน์โหลดกลับมา ล็อกอินจำรหัสอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อเตรียมที่จะลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นั่นเองนะคะ โดยแอปพลิเคชันทางรัฐนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานได้กับทุกมือถือเลย ไม่ว่าคุณจะใช้มือถือทั่วไปเป็นระบบ Android หรือว่าใช้ iPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ ใครใช้ iPhone นะคะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ App Store ใครใช้โทรศัพท์ทั่วๆไปนะคะ ไปได้ที่ Play Store ได้เลยนะคะ ดาวน์โหลดมาติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยค่ะทำตามขั้นตอน อย่าลืมนะคะ เราจะต้องสมัครสมาชิกเข้าระบบแอปทางรัฐด้วยนะคะ โดยการสมัครเนี่ยก็จะใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ใช้การสแกนหน้าใช้เลขหลังบัตรนั่นเองนะคะ ง่ายๆค่ะทุกคน และนอกจากนี้นะคะ ก็อาจจะมีการอำนวยความสะดวกให้กับคนที่ไม่ถนัดในเรื่องของออนไลน์นะคะ ได้ไปลงทะเบียนตามจุดให้บริการต่างๆ เหมือนครั้งที่ผ่านมานะคะ รวมไปถึงอัปเดตข่าวดีด้วยสิทธิสวัสดิการต่างๆนะคะ อาจจะมีเพิ่มเติมให้ หรือลดในส่วนที่ประชาชนไม่ค่อยได้ใช้ออกไป อย่างเช่นค่าโดยสารและค่าก๊าซหุงต้มนะคะ ใครได้ใช้ค่าโดยสารบ้าง ใครได้ใช้ค่าก๊าซหุงต้มบ้างเป็นประจำทุกเดือนมาคอมเมนต์หน่อยนะ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ใช้ โดยเฉพาะค่าเดินทางนะคะ หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยได้เดินทางเลย 750 บาทไม่ได้ใช้นะคะ ตอนนี้เขาก็อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เราได้ใช้สิทธิ์อย่างครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่รอการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่อยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยปีนี้ไตรมาสแรกเราจะได้ความคืบหน้านะคะ ในเรื่องของการลงทะเบียน และก็อาจจะได้เปิดลงทะเบียนในช่วงของเดือนมีนาคมด้วย ใครรอเงินหมื่นเฟส3บอกเลยว่าไตรมาสที่2นะคะ ประมาณเดือนมิถุนายนเลย ใครติดตามข่าวสารอะไรอยู่คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ใครฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยคิดว่าดีมีประโยชน์ฝากบอกต่อฝากกดแชร์เราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ